bitcoin ในวันนี้ได้มีการ break pattern บางอย่างออกมา เป้าในการกลับตัวเนี่ยจะไปถึงจุดไหนได้บ้าง คลิปวันนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ bitcoin และมาอัปเดต Altcoin ที่เพื่อนได้ขอมา การกลับตัวของ bitcoin ในวันนี้เพื่อนๆต้องจับตาห้ามพลาดนะครับ กินกาแฟฉลองกับสมาชิกเหาฉลามที่ทำกำไรได้ด้วยนะฮะเชิญ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency วันนี้ประมาณที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็จะมาอัปเดตกราฟ bitcoin กันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่า bitcoin เนี่ยวิ่งเป็น triangle เนาะเตรียมที่จะ break แล้วก็จะมี MATIC นะครับที่วันนี้ก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ Bybit เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างเนาะทำให้ครบ สี่ ข้อนี้เพื่อนๆได้รับโบนัสฟรีไปเลย สามสิบห้า USDT เลยนะครับ ฉะนั้นรีบเปิดใจใช้งานกันดูนะ และที่สำคัญนะครับการเทรดที่ Bybit ค่าธรรมเนียมเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะ Spot เนี่ยก็ฟรีด้วยนะครับ ฉะนั้นการเทรด Future ใครที่เทรดบ่อยๆ เปิดใจใช้งานการเทรดที่ Bybit ดูครับ เอาละแต่ก่อนอื่นเนาะผมก็ขอแค่คนละไลค์คนละเมนต์แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งเนาะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้ เมื่อเพื่อนๆกดแล้วก็มาฟังมุมมองของผมกันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้บอกไปแล้วว่าผมมองเป็น triangle เนาะเตรียมที่จะเลือกทางหรือเตรียมที่จะเบรกนั่นเองนะครับซึ่งในภาพ short term เนี่ยถึงแม้ว่าในภาพอ๋อใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้เห็นสัญญาณการเบรกที่ชัดเจนของ trend line เนาะแต่ในช่วงจุดนี้เนี่ยก็เริ่มมีการเบรกออกมาเล็กๆน้อยๆนะเพียงแค่ว่ายังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ผมให้แนวโน้มไปที่ขาขึ้นในภาพ short term เนาะเพื่อนๆจะเห็นนะว่าวิ่งไปเหมือน broadening wedge เนาะในกรอบนี้นะครับสามเหลี่ยมปากกว้างออกและ sideway เนี่ยเบรกออกมากำลังรับอยู่นะบริเวณ trend line แนวรับสำคัญของ broadening wedge นะจุดนี้เลยนะครับผมก็เลยจะมอง target ของ broadening wedge เนี่ยผมวัดเป้าไว้ให้แล้ว จะอยู่ที่ช่วงประมาณ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์ หรืออาจจะช่วงประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนะตัวเลขกลมๆเหมือนกันนะครับ ผมจะมองว่ามีโอกาสนะที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นในภาพ short term สิ่งสำคัญการที่ปรับตัวเป็นขาขึ้นในภาพ short term หรือการเบรกออกไปเนี่ยเนี่ยมันจะดันเป็นการเบรกผ่าน trend line ของ descending triangle ด้วยนะครับ ก็คือ trend line สีแดงๆ ตรงนี้ ถึงแม้เราจะเบรกแนวโน้มขาลงของ broadening wedge ออกไปได้เนี่ยจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเบรกได้นะ ผมมองเป็นการเบรกได้แล้วกัน แต่ผมได้บอกไปแล้วว่ามีโอกาสนะ ที่อาจจะเกิดการ fake out เกิดขึ้นก็คือ อาจจะเป็นการขึ้นก่อนการประกาศตัวเลข เอฟ โอ เอ็ม ซี หลายคนอาจจะใจชื้นว่า โอ้โหเบรกแล้วแน่ๆ การประกาศก็คงจะออกมาดี แต่พอวันประกาศเนี่ยอาจจะ sideway นะ แล้วพอประกาศปุ๊บนะครับโซนสีเหลืองๆเนี่ยแท่งสีเหลืองๆของผมประกาศออกมาไม่ดีเนี่ยกลายเป็นการร่วงหลุดแนวรับสำคัญกลายเป็นการ fake out อะไรแบบเนี้ยผมยังแอบมองมุมนี้เผื่อใจเอาไว้อยู่เนาะอันนี้ผมเป็นมุมมองที่ผมมองเอาไว้นะ ส่วนตัวผมเองผมก็เลยมองว่าถึงแม้เขาจะเบรกออกมาเนี่ยผมก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเนาะผมเนี่ยจะรอการประกาศตัวเลขเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมได้บอกไปแล้วว่าการเบรกออกมาถือเป็นเรื่องที่ดีเรื่องนึงแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าการประกาศตัวเลขออกมาเนี่ยจะต้องออกมาดีด้วย เขาจะได้พุ่งขึ้นต่อเป็นแนวโน้มขาขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากถึงแม้ว่าเราจะเบรกออกมาเนี่ยแต่เรายังอยู่ในโน้มขาลง เรามีแนวต้านสำคัญอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นผมไม่ได้กังวลเรื่องการตกรถเลย เพราะว่าผมเองเนี่ยเทรดทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงอยู่แล้วนะกับเพื่อนๆเหาฉลามนะครับผมก็จะมี Discord กับเพื่อนๆกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็มีคนเทรดทันบ้างเข้าไม่ทันบ้างอะไรแบบนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมก็เลยไม่ได้กังวลนะครับว่ากราฟมันจะต้องไปทางไหนนะ เพราะว่าเราเทรดกันทั้ง สองทิศทางกันอยู่แล้วนะ เพราะว่าผมวางแผนให้เพื่อนๆสมาชิกทั้งสองทิศทางกันอยู่แล้ว แต่ว่าในภาพระยะสั้นผมมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นไว้ก่อนละกันนะครับ ส่วนเป้าราคาไทยนะ ผมก็แอบมองไปถึงช่วงประมาณ แปดแสนนะครับ ก็ถึงช่วง แปดแสนหนึ่ง นั่นแหละนะครับ ผมมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นไว้ก่อนละกัน แต่ว่าเพื่อนๆพิจารณาตามราคา ยู เอส ดี ด้วยเนาะ เพราะว่าราคาไทยเนี่ยจะไม่ค่อยเสถียรนะครับ สภาพคล่องจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะอ่ะต่อไปก็เป็น MATIC นะที่ผมได้บอกไปแล้วว่าในคลิปเมื่อวานผมมองว่าเป็น MATIC เนี่ยเป็นการลงมา retest เพื่อที่จะขึ้นต่อ ซึ่งวันนี้เขาก็ได้มีการ break high ในภาพ short term ไปแล้วนะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องรอสัญญาณการพักตัว ส่วนใครที่เข้าเทรดทันตามแผนนะก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครที่จะไปไล่ราคาตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังในการกลับลงมาพักตัวอีกรอบนึงเนาะอาจจะเป็นการยก low เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ยังไงที่ใครที่เข้าเทรดก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังมอง target ไปที่ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์เอาไว้ก่อนละกัน ต่อไปเป็นชิบะที่เพื่อนๆได้ขอมานะครับ ชิบะเนี่ยก่อนหน้านี้นะผมมองเป็นเหมือนเนาะ bear flag เนาะซึ่งเขาได้หลุด bear flag เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็น trend line แนวรับสำคัญ แต่เขาดันปิดหลุดลงมานะครับ จากแท่งเทียนพฤติกรรมแท่งเทียนเนี่ยที่มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้เนี่ยอาจจะ rebound ได้ถึงช่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะตัวเลขท้ายหรืออาจจะเป็นช่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าเรามาดูตามโซน volume profile แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะว่าโซนที่มีนัยสำคัญของชิบะจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่กรอบนี้เลยนะครับกรอบด้านล่างตรงนี้เลยโซนที่มีนัยสำคัญเนี่ยจะเป็นโซนด้านล่างซะมากกว่า และก็มองเป็นแนวโน้มขาลงเอาไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นเหรียญพาวหรือเปล่านะครับผมไม่มั่นใจนะเป็น พี โอ ดับเบิลยู นะราคาไทยที่เพื่อนๆได้ขอมา ซึ่งผมก็มองเป็นคล้ายๆชิบะนะแต่อันนี้มองเป็นเหมือน triangle และเขาก็ได้ปิดหลุดร่วง triangle มาเล็กๆน้อยๆนะแล้วผมจะมองเป็นโซนที่มีนัยสำคัญเนี่ยโซนด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับก็จะมองไปตั้งแต่ช่วง สามจุดสี่ จนถึงช่วง สี่จุดห้า นะที่อาจจะลงมา retest ได้นะครับแล้วก็เป็นเหรียญ ที เอ เอ็ม เอ นะผมไม่รู้ว่าเหรียญอะไรนะครับก็คือเหรียญนี้ผมมองว่าไม่น่าสนใจนะครับแล้วก็วิเคราะห์อะไรไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเขาร่วงลงมาเยอะพอสมควรแล้วก็ไม่ได้มีแนวโน้มอะไรที่น่าสนใจหรือมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นะผมก็มองว่าไม่น่าเทรดละกันครับเหรียญนี้ก็ไม่มีความคิดเห็นละกันนะครับเอาละครับเพื่อนๆและใครอยากให้การสนับสนุนผมเนาะอยากวางแผนเทรดกับผมกับเพื่อนๆเหาฉลามนะเพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนผมได้นะครับก็คือใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android นะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือจะสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ของผมเนาะไปที่หน้าช่องของผมและกดสมัครมุมขวานะครับข้อมูลที่สำคัญแผนการเทรดของผมจะอัปเดตไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเท่านั้นซึ่งจะเป็นแผนเทรดทั้งขาขึ้นและก็ขาลงนะครับและผมก็ฝากไปเทรดที่ Bybit ด้วยเนาะเพื่อนๆทำให้ครบ สี่ ข้อนี้ได้รับโบนัสฟรีที่สำคัญการเทรดที่ Bybit ค่าธรรมเนียมถูกที่สุดแล้วครับเพื่อนๆเปิดใจใช้งานกันดูนะครับเอาล่ะ Bitcoin ผมก็มองขึ้นไว้ก่อนเนาะในภาพระยะสั้นนะครับจากการที่ break แนวโน้มขาลงในภาพ short term ตรงนี้ออกมานะเป็น broadening wedge รูปแบบหนึ่งผมก็เลยจะมอง target ไปที่ประมาณช่วง หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จนถึงช่วง หมื่นเก้าพันเก้าร้อย sideway แล้วก็อาจจะขึ้นต่อได้อีกถึงช่วง สองหมื่นสามร้อย สองหมื่นห้าร้อย อะไรแบบนี้นะ ก่อนการประกาศตัวเลข เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ หรือถ้าการประกาศตัวเลขออกมาดี เขาอาจจะพุ่งขึ้นต่อเลยก็ได้ แต่ถ้าการประกาศตัวเลขไม่ดี พุ่งมาถึงโซนนี้ หรืออาจจะโซนนี้ เขาอาจจะร่วงลงต่อและกลายเป็นการ fake เอาก็ได้ ระมัดระวังในการเข้าเทรดด้วยนะ เพราะว่าเราจะมองเป็นเพียงแค่กรอบ sideway กรอบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยจะเป็นกรอบที่ใหญ่ขึ้นก็ได้ แค่นั้นเองนะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมาย หรือบางมุมมองนะครับ เราจะมองเป็น bear flag ก็ได้เช่นเดียวกัน เพื่อจะเห็นโซนแนวรับสำคัญช่วงนี้ที่มีนัยสำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมองเป็น bear flag ก็ได้เนาะ เนี่ยร่วงลงมา sideway sideway ถึงแม้จะพุ่งขึ้นไปถึงช่วง สองหมื่นเก้าร้อย หรือ สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยยังอยู่ในกรอบของ bear flag อยู่เหมือนเดิมนะ อาจจะลงกลับมาหาแนวรับสำคัญด้านล่างอีกรอบ และร่วงหลุดวันประกาศพอดีก็ได้ อันนี้เนี่ยยังคงต้องเป็นมุมมองที่เพื่อนๆต้องระมัดระวังเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผมก็ทำเพียงแค่ได้เตือนและก็แชร์มุมมองต่างๆเท่านั้นนะ และต่อไปครับเพื่อนๆถ้าเราพิจารณาตาม แมค ดี แล้วกับ Bitcoin เนี่ยใน Time Frame มันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่า Histogram เนี่ย แมค ดี นะครับเริ่มเปลี่ยนเป็นสีอ่อนๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะพิจารณาแบ่งไม้เข้าเทรดไปก็ได้นะครับ เพื่อสะสมในภาพ long term เนาะแต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าเขาจะ sideway ขึ้นลงอยู่ในกรอบเนี่ยอันนี้มันเป็นแท่งมันเนาะแสดงว่าราคาเนี่ยอาจจะสูงพอสมควร หรือต่ำพอสมควรในกรอบ sideway และใช้เวลานาน แต่หลังจากนั้นครับเพื่อนๆถ้าเราทนรอไหวนะครับอาจจะเป็นช่วง หนึ่ง ปี หรืออาจจะหลายๆเดือนนะสุดท้ายก็ยังพอทำกำไรให้เราได้นะจากการที่เขาจะ cross ตัดกันขึ้นอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างในปี สองพันสิบห้า และก็ต่อไปในปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันอยู่ในโซนจุดต่ำสุด ซึ่งเป็นโซนที่ histogram เนี่ยเริ่มเป็นสีอ่อนๆแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะ sideway น่าเบื่อพอสมควรนะก็ไม่ต่างกับช่วงปัจจุบันครับเพื่อนๆที่ histogram ของเราเริ่มเป็นสีอ่อนแล้ว หนึ่ง เดือนนั่นเอง แต่ว่าอย่างที่เห็นในอดีตครับเพื่อนๆว่าเราอาจจะต้องทนรอเวลาไปอีกหลายเดือนต่อจากนี้ เพื่อนๆทนรอไหวไหม ถ้าใครพอที่จะสะสมในช่วงนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นโซนจุดต่ำสุด อย่างที่ผมได้บอกไป เพียงแค่เราต้องแข่งกับเวลาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็กรอบ sideway เนี่ยมันเป็นกรอบ time frame มันเนาะ ฉะนั้นแล้วก็อย่าไปตื่นตระหนกกับราคาที่ขึ้นหรือลงในกรอบที่เพื่อนๆมองว่าตัวเองอาจจะตกรถหรือตัวเองอะไรอะไรประมาณนี้นะ ผมมองว่าก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่า histogram เนี่ยหรือ แมค ดี เนี่ยยังไม่ได้ cross กันขึ้นเลยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์เนาะแต่ผมก็ขอแค่คนละไลค์คนละเมนต์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเนาะแล้วก็อย่าลืมไปเทรดกันที่ Bybit นะครับเพื่อนๆฟรีโบนัส สามสิบห้า USDT เนาะถ้าเพื่อนๆทำครบเงื่อนไขสี่ข้อ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการเทรดเนี่ยถูกที่สุดแล้วครับเพื่อนๆ เปิดใจใช้งานกันดู สแกน คิว อาร์ Code ของผมหรือคลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมไปเหาฉลามที่เกาะวานกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ